สวัสดีค่ะ เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการจ่ายเงินเดือนให้พนักงานแล้วก็คำนวณภาษีเงินได้นะคะ เราจะเข้ามาที่เมนูหลัก แล้วก็ รายการสร้างรายการเงินเดือนนะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ มาแก้ไขตรงช่องเดือนแล้วก็ปีนะคะ เป็น ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด แล้วก็ Enter นะคะ ก็จะขึ้น เป็นหน้าจออย่างนี้นะคะ พอขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้ว เราก็กดตรงปุ่มโอเค ก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ให้นะคะ คำนวณของเราอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กดตรงปุ่มโอเคนะคะ กดตรงปุ่มโอเคแล้ว ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะในการ สร้างรายการเงินเดือนแล้วก็มาเข้าที่เมนูหลัก แล้วก็คลิกตรง ปุ่มคำนวณภาษีเลยนะคะ จะขึ้นเป็นประมวลผลภาษีหักหน้าที่จ่าย ต้องการคำนวณของเดือน มาที่ช่องนี้เลยนะคะ กด ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด เลือกอัตราภาษีที่ใช้เป็นแบบใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็กดตรงปุ่มโอเค ขึ้นหน้าหน้าจอก็จะขึ้นว่าคำนวณภาษีเสร็จแล้ว แล้วก็กดตรงปุ่มโอเคอีกนะคะ แล้วก็กดตรงปุ่ม Cancel พอเสร็จแล้วก็เข้าไปที่เมนูหลักอีก เลือก คำว่า เงินเดือนนะคะ เลือกคำว่าเงินเดือน เมนูหลัก แล้วก็เงินเดือน เลือก บันทึกข้อมูล เลือกรายการแรกเลยนะคะ เป็นรายการบันทึกรายการเงินเดือน โอ ที การการลานะคะ คลิกตรงปุ่มนี้เลย จะขึ้นเป็นแก้ไขประวัติเงินเดือนนะคะ เลือกไปที่ช่อง เดือนแล้วก็ปีนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด นะคะ แล้วก็ Enter พอ Enter แล้ว ก็คลิกตรงปุ่มโอเค จะขึ้น การแก้ไขประวัติเงินเดือนของพนักงานขึ้นมานะคะ เข้าไปที่ อันแรกนะคะ ศูนย์หนึ่ง สุขใจเก่งมากนะคะ กด แก้ไขหรือว่า เอฟ สอง ก็ได้นะคะ ค่ะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะขึ้นสุขใจเก่งมากนะคะ มาที่เงินเดือนก็จะเป็น ห้าหมื่น บาท ค่าล่วงเวลาไม่มีนะคะ เงินเพิ่มอื่นๆไม่มี ภาษีที่นายจ้างออกให้ไม่มีนะคะ รวมเงินได้ทั้งหมด ห้าหมื่น บาท แล้วก็มาดูเงินหักนะคะ เงินหักอื่นๆไม่มี ภาษี สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะคะ ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กองทุนสำรองไม่มีนะคะ รวมเงินหัก สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองห้า เงินได้สุทธิจะเป็น สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบจุดเจ็ดห้า นะคะ ข้อมูลโอเคแล้วก็กด เอฟ สิบ หรือว่าบันทึกได้เลย แล้วก็มาที่รายการที่สองนะคะ ศูนย์สอง กด เอฟ สอง หรือว่าแก้ไขนะคะ มาดูเงินเดือนของนายดีจริงแน่นอนนะคะ เงินเดือนจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าล่วงเวลาไม่มีนะคะ เงินเพิ่มอื่นๆไม่มี ภาษีที่นายจ้างออกให้ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ รวมเงินได้จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เงินหักนะคะ ไม่มีภาษีเงินได้ สามพัน เอ้ย ขออภัยนะคะ สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะ ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กองทุนสำรอง ศูนย์ บาทนะคะ รวมเงินหักแล้ว หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ก็กองทุนสำรองก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาทนะคะ ไม่มีนะคะ แล้วก็เงินได้สุทธิจะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทค่ะ แล้วเราก็กด Escape ออกได้เลยนะคะ ยกเลิกการแก้ไข Yes แล้วก็มาที่รายการที่สามนะคะ กดแก้ไขหรือว่า เอฟ สอง ได้เลย แล้วก็มาดูเงินเดือนของนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าล่วงเวลาเงินเพิ่มอื่นๆ แล้วก็ภาษีนายจ้างออกให้นะคะ ไม่มีนะคะ ก็จะรวมเงินได้ทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็รายการเงินหักอื่นๆก็จะไม่มีนะคะ ภาษีเงินได้ สามร้อย สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กองทุนสำรองไม่มีนะคะ รวมเงินหักเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เงินได้สุทธิเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ กด Escape ออกได้เลย แล้วก็กดตรงปุ่ม Yes ยกเลิกการแก้ไข กดตรงปุ่ม Yes เลยนะคะ โอเค ข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ